สวัสดีวันจันทร์ที่ 19 เดือน 1 ปี 2569 นะคะ สำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะกลับเข้ามาดูกราฟของคริปโตกันอีกครั้งนะคะ เมื่อเช้าเปิดกราฟขึ้นมาจะเห็นว่าคริปโตเนี่ยแทบทุกตัวเลยเนี่ยมันจะเปิดมาเป็นแท่งแดงหมดเลยนะคะ วันนี้เนาะเหมือนกับตอนเช้าเนี่ยเป็นแท่งแดงหมดเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาดูเหรียญที่มีชื่อว่า XRP นะคะ ซึ่งเหรียญเนี่ยจะมีคนถามเข้ามาหลังบ้านค่อนข้างจะเยอะว่า ตอนนี้เขาจะกลับลงมาอีกไหมหรือว่าเขาจะไปเลยนะคะ ซึ่งในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าการที่เขาขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านั้นนะคะที่เป็นแท่งเขียวพวกนี้มันเป็นเพียงเหมือนกับเป็นการ pull back หรือว่าเป็นการ rebound กลับขึ้นไป แล้วมันน่าจะกลับลงมา test ก่อน ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้ามันจะลงมาต่ำกว่านี้จริงๆเนาะเขาก็คงจะต้องทำ low ใหม่ก่อน แต่ณวันนี้ค่ะเขาทิ้งเป็นแท่งแดงลงมาเขามาติดตรงที่เป็น order block ก็คือถ้าหากว่าใครเข้าใจในเรื่องของ clean traffic หรือว่าในเรื่องของโครงสร้างนะคะ จะเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับลงมาแบบนี้มันเป็นแท่งเขียวที่ขึ้นไปหมดเลย ซึ่งมันเป็นปกติของกราฟนะคะ ถ้าหากว่าเขาไปแบบเขียวแบบนี้เวลามันลงมาค่ะเขาก็จะลงมาเพื่อเก็บส่วนที่เขาลืมไว้อย่างที่เราเคยบอกค่ะเป็นเหมือนต้นทุนของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับลงมาเก็บ ซึ่งตอนนี้เขาเหมือนทิ้งเป็นแท่งแดงลงมาเนาะในวันนี้ แต่ว่าสิ่งที่เขาเด้งกลับไปก็คือเขาติดตรง order block ตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยค่ะ เมื่อประมาณวันที่30 31ธันวาปีที่แล้วเนาะ เขาเป็นตัวที่ว่าเป็นแท่งแดงสุดท้ายแล้วจากนั้นมันก็มีการส่งเป็นแท่งเขียวขึ้นไป แล้วมันเป็นลักษณะเหมือน clean traffic เพราะนั้นเวลามันลงมาค่ะเขาก็จะลงมาเก็บพวกนี้ให้หมด ตอนนี้เขาติดตรง order block ถ้าหากว่าตรงนี้เอาอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะเห็นเขากลับขึ้นไปอีก แต่ถ้าหากว่าเอาไม่อยู่อะค่ะ ก็คือเหมือนเดิมเป้าที่เรามองว่าที่เขาจะลงมาค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 ต้นๆ หรือว่า 40 ปลายๆเนี่ย เพราะอะไรถ้าเราหันมามองทางซ้ายมือเราจะเห็นว่าใน time frame day อะค่ะเขาเคยมาย่ำอยู่ตรงนี้หรือพักตัวตรงนี้ จากนั้นนะคะก็มีการส่งกราฟขึ้นไปอีก ซึ่งตรงนี้ค่ะก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่จะเป็นตัวรับของเขาไว้ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้เขามีโอกาสที่จะกลับลงมาตรงนี้ได้ไหม ก็ต้องดูว่าเขาจะสามารถทำ low ใหม่ตรงนี้ได้ไหม ถ้าเขาทำ low ใหม่ได้ก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาเอง ซึ่งถ้าหากว่าเขาสามารถทำ low ใหม่ได้นะคะ นั่นก็หมายความว่าเขามีโอกาสที่จะกลับลงมาได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป